ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาทอดไข่ดาวกัน แต่เป็นไข่ดาวแบบฟูพิเศษนะ ไข่ดาวของเราจะแยกเอาไข่แดงออกไปก่อนครับ แยกไข่แดงออกไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะใช้ส้อมอันเนี้ยตีไข่ขาวให้ขึ้นฟู เติมน้ำมันลงไปนิดหนึ่ง รอให้กระทะร้อนแป๊บหนึ่ง อันนี้จะเป็นไข่ขาวที่เราตีจนขึ้นฟูแล้วครับ ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ